ฮะ โอ้นี่ครับคุณผู้ชมครับ ปลามาพอ รถเกี่ยวเข้านะครับเนาะ เจ้าช้างไวไฟอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ได้เกี่ยวแล้วไอ้ป่อบอกจะฮือมาทอกเนี่ยครับ แล้วรถมาทอกนี่ เจ้าตากไว้เนี่ยนะบ่เนาะ นี่ครับแถวแถวนี่ก็เกี่ยวแล้วหมดแล้วครับ นี่ที่หันเป็นแนวเป็นหัวบุญสวนทุเรียนของเขานะครับที่เขาไปไทยมันๆนะครับญี่ปุ่นครับ นี่ที่เป็นเสาลักหัวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับเนาะนี่ครับ โอ้ผมเต็ดเข้านี่ละ หน่อยปลักปลัก บรรยากาศเหมาะอย่างอี้มีเฟืองอย่างอี้เดี๋ยวสักวัน ว่างๆแมลงนี่จะมาอบฟางไก่ครับแล้วครับ ผมได้กินเหมือนแล้วอบฟางไก่ <laughs> นะครับเนาะ แล้วแมลงเนี่ยครับบ่แล้วก็ นี่ พี่ป้อมก็ จุดไฟได้ไถย่างจีน เอาสูตรรถเกี่ยวข้าวเปิ่นครับ นะ มาแล้วครับ นี่ รถเกี่ยวข้าวครับผมดูกันใกล้ๆนะครับเนาะ เดี๋ยวมีป่าน้ำค้อนแล้วครับบ่ นะ นี่ครับ เป็นแถวเป็นแนวมาแล้วครับผม นี่หัวเข้าซุ่มหลังหันกันงานเหรอ นี่ครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวครับ ข้าวกอขอก็คือในคอกอขอหกครับนี่นะ เอาไว้กินนะครับเนาะเพราะบ้านเรากินข้าวเหนียวกันครับคุณผู้ชม นี่ นี่ ให้นี่ก็เกี่ยวแล้วเรียบร้อยเกี่ยวหมดแล้วครับ นะครับ นี่ นี่ครับ เฟืองจะพ่นเอาทั้งหลังนี่นะครับ นะครับเนาะ นี่ครับ เขาพอเปิดจะทอเข้าอย่างอย่างไรนะครับเนาะ นี่ นี่อ๋อเป็นกลางแขนมาแบบนี้ครับ คุณผู้ชม นี่ เป็นกลางแขนมาแบบนี้ครับเวลาทอเข้าจากนั้นก็ปล่อยเข้าเปลือกมาเลย เข้าเปลือกเดี๋ยวเกี่ยวสดๆมาตะกี้นะครับ อ๋อมาปล่อยแบบนี้เลยอ๋อผมกำลังเคยหันเหมือนกันนะโอ้ได้ได้นะ นี่ครับ ปะทอเข้ามาอีกเลยครับผม นี่ อันนี้จ้างเปิดมาเกี่ยวไล่ตัวใดบ่ไปคิดยังไงนี่ ไล่ละร้อย ไล่ห้าร้อยแล้วเนาะ นี่เอาไม่กี่ให้เหรอ
มีเจ็ดไหล
เจ็ดไล่ ห้าเจ็ดสามห้าสามพันห้าเนาะนี่เนาะ ถ้าเป็นตะกอนนี่เกี่ยวมือนี่ปตกี่วันจะแล้วเนาะ อันนี้แรงเดียวเนาะกำลังมาเกี่ยวมาแรงเดียวเนาะ ลดเวลาไปหนักเลยคุณผู้ชม ลดขั้นตอนลดเวลาลดค่าใช้จ่ายเป็นหนักเลยครับนี่นะ นี่ มาทอกนี่แหละครับ คุณกับไข่หมูครับรถนะคุณครับ บรรยากาศ กลางบ้านตรงบ้านนานะครับเนาะบรรยากาศกลางตรงนี่ครับ ปีใหม่มา ตั้งแคมป์มาเข้าดาวเนี่ยใครจะเหมาะครับ มันต้องมีไฟฟ้าอะไรนะมันโล่งนี่ครับนี่ <laughs> มีเฟืองเอาไว้สุ่ม เอาไว้ นั่งเล่นแต่ละเล่นรอบกองไฟอย่างไทยจะม่วนครับ นี่นี่ปอบเข้าไปพอพอเข้าแล้วไปดูเข้า นี่ ตะเป้มานี่ลูกตะเป้ ตะเป้ ตะเป้มาเร็วตะเป้มานี่เร็ว นี่น้องหมาครับ น้องหมานี่มันขัง ห่วงคองกันแล้วแล้ว ใครเอาอย่างออกบ้านผมได้ครับอันนี้มันเหมือนกันลุงท่านมาใกล้รถเครื่องของเขาอย่าง พอน้องหมาก็เลยวิ่งไปเลย ห่วงคองขนาดน้องหมาตัวนี้นะชื่อชื่อช้อปปี้ครับเป็นหมาป้อมครับเนาะ นี่ นี่ครับ มาทอเป็นทอเข้าโอ้ได้นักกันละเอาครับคุณผู้ชมนี่นะเนาะ นี่ครับ เป็นกองเลยครับคุณผู้ชมเนาะ ตะเป้มาเร็วตะเป้มานี่ นี่ครับ นี่เปิดกลับมาดูเข้าดูอย่างกันเนาะ นี่ไอ้เจ้าปี้ ครับเนาะ นี่เป็นข้าวนะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปพอใกล้ๆนะครับเนาะ นี่ครับนี่เป็นข้าวเปลือก นี่ลงมาเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวคนก็น่าจะมาเกี่ยวนี่ต่อแล้วครับผมนี่ครับ ข้างๆนี่ครับ นี่ เดี๋ยวนี้ส่วนมากไปเอารถเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวกันหมดแล้วครับ ที่เปิ้นจะเกี่ยวมือนั่นก็ เปิ้นจะเอาเฟืองไว้ใส่เฮ็ดเฟืองนะครับเนาะก็เลยเกี่ยวมือกัน ก็จะได้รายได้เพิ่มแหมตังจากจากฟางเข้านะครับผม นี่ แต่นี่เขา เบาฟางไว้ละ เขาพ่อเขาบะบะบะใส่เฮ็ดแล้วครับบะได้ใส่เฮ็ดละ ครับเนาะ ว่าถ้าใส่เฮ็ดเนี่ย เราต้องได้สูบน้ำสระอันขึ้นมา เพื่อที่จะมาแจ่เฟือง แต่ประเดี๋ยวเขาจะเก็บน้ำในสระไว้เพื่อที่จะ ไอ เอาไว้หดเก้าทุเรียนนะครับเนาะ ก็เลยเขาก็เลยบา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 ย่าเฮ็ดละครับอย่างนั้น นี่ ประมาณนี้ครับบรรยากาศยามแลงยาม เนี่ยครับเนาะ ที่กลางทุ่งกลางนาของเขานะครับข้างๆบอกเป็นของป้าผมนะเนาะ จริงใส่เอาหัวงัวมาล่ามแม่นะ นี่ เปิดเคี่ยวกันหมดแล้วครับเข้า นี่ครับ โอ้ได้จัดนั่งของเข้าด้วยกองจัดใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ เข้าตั้งหลายนาทีแล้วแล้วดำเดียว ครับเนาะ นี่ เนาะ อ๋อน่าจะเสี่ยงแล้วครับ เดี๋ยวพอเปิดจะฮุบฮุบขาเนี่ยครับเนาะ ฮุบแขนเนี่ยละ จะขาเนี่ยเนาะ ฮุบแบบนี้ครับนี่ นี่ครับผม นี่ครับ อ๋อแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ โอ้ได้เข้ากองจัดสูงแล้วครับกองใหญ่เลยตัวนี้นะนี่ครับ เปิดกระยะไปเกี่ยวต่อแล้วครับผม นี่ น่าจะเอาจนแล้วแล้วครับวันนี้นะ เพราะว่ามันถ้าจะละไว้กับมันเหลือน้อยเดียวนะครับเนาะ น่าจะเข้าค่ำหน่อยแล้วครับ เพราะปกติปกติเกี่ยวกันตอน มาคืนผมกับหารอยู่สองสามทุ่มกันรถเกี่ยวเข้าก็ยังเกี่ยวกันอยู่ครับ เนาะแต่นี่ยังมืดแต่เลย คนเอาจนแล้วแน่นอนนะครับวันนี้นะ นี่ฟางเข้าก็จะถูกคนออกมาตั้งหลังนี่ครับทางก้นรถนี่ ครับเนาะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เกี่ยวไห่ปุ่นต่อละ พอเทียบขนาดรถเกี่ยวข้าวกับห้องน้ำตรงผมนะครับเนาะ นี่ครับ ขนาดตีเทียบกันกับประมาณนี้เลยครับผม นี่ นี่ครับเปิดกระยาเกี่ยวประมาณนี้ครับ รถกระยาพ่นฟางออกมาตั้งก้นนะครับเนาะ นี่ นะครับ
หลายหัวแล้ว